กลับมารับชมกันต่อเนื่องเลยนะครับคู่ที่สองของการถ่ายทอดสดของเราครับไฟแดงแคนชัยพันดักรัตนบุรีนะครับฝ่ายน้ำเงินเพชรมงคลสอยิ่งเจริญการช่าง
เอาละครับยกนี้เกมน่าจะเปิดกันเต็มตัวแล้วนะครับมาดูว่าแขนชัยนั้นขยับเข้าไปออกซ้ายได้สวยๆหลายดอกนะครับเพชรมงคลก็คอยเกี่ยวแล้วก็คอยโต้คืนเอาชิงกันออกเลยนะครับซ้ายกับซ้ายใครจะแม่นใครจะเร็วกว่ากันเพชรมงคลชกในเกมตั้งรับนี่นะครับโอ้แขนชัยมีหมัดมีศอกสลับด้วยมาดูวงในพยายามจะไล่แขนกดแขนกันนะครับโอ้มีลูกขาด้วยเอาเบียดเข้าไปยังต่อเนื่องเลยครับ โอ้ดูว่าจะมั่นใจนะครับแขนชัยรุ่นน้องมีหมัดมีศอก ในก็ยังตีกันไม่ถนัดแล้วครับ
พยายามซอยพยายามเจาะขาไปครับแทงที่หน้าขาครับ จังหวะของเพชรมงคลครับ นอกถีบไปก่อนเจอแข้งซ้ายเนี่ยครับเตะคืนเอาต่างคนต่างเตะครับ จังหวะเข้าเบรกจังหวะแลกแข้งกันนี่น่าสนใจเลยแหละครับ ขวาขวาพยายามเบิกทางไปก่อนครับหมัดของแคนชัยครับหมัดขวาหน้า ขยับเข้าไปครับจิ้มขวาพยายามเตะซ้ายเอาเจอขึ้นยกมือขึ้นมาคาไว้แล้วครับผลักออกไปก่อนครับเพชรมงคล ไปโดนกระจับนิดนึงครับแล้วก็มาตั้งลำกันใหม่ เข้าไปแคนชัยซ้าย ช้าไม่ได้ไม่ต่อเนื่องก็ไม่ได้ครับในครับในครับข้างล่างเจอแกแหม ตั้งขาขวางเอาไว้ครับตีไม่ได้ครับ ขยับเข้าไปเตะซ้ายเข้าไปครับแคนชัย เตะซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งครับเพชรมงคลเตะซ้ายคืนเสียไปแล้วเตะซ้ายนี่หลุดไปครับ
ไม่เป็นไรครับ ขยับเดินเปิดเกมเข้าไปก่อนครับแคนชัย นี่ครับต้องเอาสดสดบทเก่าให้ได้ครับ แล้วก็ทำท่าทำได้ดีครับตอนนี้ขยับเดินโอ้โหแต่ว่าดูครับแม่น้ำเงินแกนิ่งแล้วเกิดเพชรมงคลเกี่ยวแล้วก็คืนซ้ายสวยๆครับเพชรมงคลแม่ไหนจับจับจับน่ะเหลี่ยมเหลี่ยมยังไง จับได้แต่ตีไม่ได้ครับกรรมการแก่แยกออกมาก่อน
เพชรมงคลเพชรมงคลนี่ชกในเกมตั้งรับนะครับคอยเกี่ยวแล้วก็โต้คืนหนักๆแต่ว่าตอนนี้นี่ลูกขยันนะครับอยู่กับแคนชัยแล้วเบียดเข้าไปออกแข้งปล้ำในมีหมัดมีศอกสลับไปเรื่อยชนไปเรื่อย หรือว่าจะไปรอเยอะก็ไม่ได้นะครับเพชรมงคลก็ต้องขยันโต้นะครับ เอาละครับคู่นี้นี่สถานการณ์ชิงดำอย่างที่บอกนะครับดูว่าค่อยๆขยับเข้าไปแคนชัยมีแข้งซ้ายนี่นำไปก่อน เหมือนเดิมนะครับเพชรมงคลคอยบังคอยเกี่ยวคอยโต้ ชกในเกมตั้งรับแต่เวลาโต้ก็โต้หนักๆเหมือนกันโอ้โหเอาละครับวงในนี่ยังตีไม่ถนัดกรรมการสายันต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่นะครับยังเดินเหมือนเดิมครับแคนชัยเบียดเข้าไปซ้ายเพชรมงคลซ้ายต้องขยันโต้แล้วครับ
มาจะเทเขาสองจังหวะแล้วทำไม่ได้ครับทีนี้สถานการณ์เพชรมงคลก็ปั่นป่วนแล้วครับอ่ะแคนชัยยังลุยต่อครับเจอแข้งขวาของเพชรมงคล ขยับเข้าไปครับแคนชัยเตะซ้าย ไม่ได้เป็นการดีแล้วครับตอนนี้ครับสถานการณ์ของเพชรมงคลถ้าจะมาจะถอยเยอะครับอ่า
ที่โด่งดังคนหนึ่งตอนนี้อยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับไปเผยแพร่ฉบับแม่ไม้มวยไทยแล้วก็เป็นมุมแดงนะครับมุมแดง แคนชัยพันดักรัตนบุรีครับนี่ครับโอ้โหคืนลูกใหม่ครับวันนี้มหาเฉือนนะครับชนะคะแนนเพชรมงคลสอยิ่งเจริญการช่างแบบสนุกเลยครับ